ว
สบายดีพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวนำกัน ข้าวรอบเด็กบ่แม่นรอบแรง
อืม
เก้าโมง ไม่เท่าบอกแหลไม่แปลไม่หิวเลย
สบายดีพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้อง
นี่หกโมงเก้าโมง
คลิปถ่ายคลิปอันเดียวกันบ่
อืม
ไปทางไหน
โอ้ยไม่เผ็ดแท้ ช่วยกันแซ่บเลย มันหวาน
อืมก็ได้
ร้อยมากินร้อย โอ้ย กินเดี๋ยวต้องคนติมันกินเครื่องก่อนแล้ว
ปิ้งเป็ดพี่น้องกินข้าวทีละทีละเถื่อทีละคน
เผ็ดเลย เนาะ เอาแน่เอาให้เผ็ด อืม โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวจางบริบูบริจ้างนะเจียง
สบายดีพี่น้องรอบที่สอง
เดี๋ยวครับ
ข้าวผักกระเดามา
นี่ก็
เรา
ไปเขียวถือมา
อืม
ไปดูนะ
เขียว
โอ้ยไปซื้อกันไปเลย
ผม มันเป็นแน่นี่ค่ะ
งานแย่งบุเนาะ มันจะเบิดเลย
น้อง น้องมาเล่าทีทีเขาน่ะ
อืมมาเลย จะกุ้งไอ้ลูกไปสอนแล้ว
ทีละ ทีละสี่ทีเอามาหน่อยเด้อ ผักกระเดาน่ะ
นั่นทำเจ้าเจ้าหัน
เอาบางคนเราก็ห่วงกันหรอก
กุ้งเราไม่ได้ว่าโพดไม่โตทำเลย
อืม กุ้งมาตัวไหน
เราไปสอนข้าวเดียวเนาะ
อืม
ผู้ปกครองสอนมาแล้วมากินแน่
โอ้ยอยากไปเอาอีกเนาะ
เราบอกว่าแล้วเหรอเราคนจิไม่หลักเลย
หึ
เราคนจะมาสอนเยอะนะ
ได้ขอไปนะพัดมาได้ ให้มันจะเจ้าลงลง
มันเป็นผักกระเดา
พัดก็ได้ว่าทำเจ้าเก็บให้
สั่งไว้ผู้สั่งเลย
มันนอนหน้าได้แบบเจ้าหรอ
มันเป็นอะไรเกี่ยวนะ
ปัญหาที่บอกว่าเอ้ยมันให้ติเพชรถึงเราให้ออก
พ่อ มากินทำไมไหม บ่กินบ่
ทำก็ได้คุยเธอได้ไหม
อืม
อืมนี่ก็หมากกันนั่นน่ะ
คุยแล้วกินแล้วขึ้นไปนะ มามาบ่ถั่ว
หมากเพชร ไปปีกให้มันอีกกันนะ
ขาเลย
คือบ่ปีกอย่างอื่น
เนี่ย โอ้ยปีกปีกกูละมัน พี่ผมว่า
ก็ไปปีกอย่างอื่นเลย
มากระเทินยางไปหลังใส่ พอให้เผา ปิ้งทำหน้ากันกรอบแล้ว เจ็บตับ
แซ่บพอ
แล้ว ผูกกะเพรากินทุกทีเลยไก่แล้วคนออกเผาเลย เผามุกเผา กี่คือไม่ได้ออก
กินขี้ไปนำ
เลือกกินแล้วไม่มั่ง คอยปลาจิ้นชิ้นมั่ง เป็นฮักกันใหญ่แล้วเห็นไหม ฮักกันถ่ายคนนะ
มันหยาบเลย
มันเป็นประเทศมันเป็นอะไร มันเป็น คือเป็นประเทศใหญ่ พันใหญ่
คนยางมันงอนแล้วเลย ยาง ลูก
เคยเห็นแล้วนะ
ลูกบริเฮ็ดนะครับมาเลย
ต้องว่าเคยฟังเคยเห็นแล้วนะ
ลูกบ่ให้เฮ็ดเวียกมาเลย คนคนเคยเฮ็ดเวียก เสาที่แต่มองนี่เลย
ลูกไส้หลานมาไว้
อืม
ฮะ
อืม
ใช่
มันเฮ็ดเวียก
ใช่ไหม
ใช่
เออ
เราบ่เคยเห็นเนาะ
เข้าเข้านี่ <coughs> ตกมาแล้ว
อืม
ไปทงยาง
มันเผ็ดอะไร นัวยังก็พอดีอย่างเผ็ดแห้ง
ผมจางหมดจ้าง
อืม
เพชรเพชรกุกลี่
เพชรแบบน้องพริกเขาใส่ยา
มาพี่บ้านไผ่กันได้นี่แหละ
เขาฉีดยาเขาอันอะไร มันเลยเพชร
ก็ขับมาแล้ว เลิกอ่ะ
ยกมาด้วย
พอแล้ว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 
บอยยังมันบ่อิ่ม
โอ้ย
เอามาก็มีมาก็มีแล้วเขาเย็น
อืม
นี่แหละ
มีอยู่
อืม
พอพอพอมันถึงเอา
พอพอพอให้เยอะเขาเยอะ
เอาเมื่อยังในเรือที่
อืม เบิกตัวใหม่ด้วย
อืม กินน้ำมันคือจะหวานเนาะ
อืมไปตีมันนะมัน
มันยังเป็ดบ่าเป็ดบอมันตีนบ่ เขาจะกินตีนมันแหละ เขาชอบตีน โอ้ย ไม่ตัวนี้วะเนี่ย บ่เชีย เป็นตัวหนึ่ง ตีนมันได้ว่าอีแม่เลยใช้สะโอกมันได้สนะ
อืมเอาหนึ่งมันบัก
เป็นตัวหนึ่งสูงมันคือกับปีดีแต่ ปีดีอย่างอะไรเนี่ย
เขาแห้งจะกินบริลายครับ
เนี่ย
บอกเขาแห้งคือเขาร้อยครับ